สวัสดีครับผม วันนี้มา แชทสดกันเรื่อง ไอ้ สวิตช์เกียร์ปากนะครับ อันนี้ เช็คอยู่ในรถ ฮีโน่เมกา500นะครับ ตัว380จะเป็นรถดำนะครับ คำว่าเกียร์ฝาก ก็คือ เกียร์ปากจะตัวนี้จะไปเอาไปปั่นดำนะครับ ตอนนี้โชว์แล้วนะครับสัญลักษณ์เกียร์ปากเห็นไหมครับ ตัวล่าง ตัวนี้ขับสี่ อาการของตัวนี้ก็คือไฟไม่เข้านะครับ มันคนขับ ทำโน่นทำนี่ทำโน่นทำนี่มันต่อโน่นต่อนี่คราวนี้มันก็ทำให้ สายไฟขาดใน นี่นะครับไฟเส้นนี้จะไม่เข้า สองเส้นนี้จะมีไฟเข้าเส้นหนึ่งมีกาวอยู่เส้นหนึ่ง เวลาเรากดเนี่ย ไฟมันจะออกสีแดงไปขึ้นหน้าปัด ไฟออกสีแดงไปขึ้นหน้าปัด ไปตัวหน้าปัดแล้วก็จะไปตัวยิงหางเลย ตัวสีดำนี่มันก็จะเป็น กาวนะครับเนี่ยสองเส้นเนี่ย สองเส้นล่างติดกัน จะมีกาวเส้นหนึ่งเราก็เอาไฟเข้าเส้นหนึ่งนะครับเส้นที่โดยที่เราวัดเนี่ย เอาไฟมาจากไหนก็ได้เป็นไฟออนมาเส้นหนึ่ง เพื่อที่จะทำ ต่อเข้ามันก็จะกดนี้มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์นะครับ เสียงทำงานอยู่ ถ้ารถดำได้ดูเนี่ย คนที่ใช้รถดำได้ดูเขาจะรู้ว่าตัวนี้คือสวิตช์ TPO นะครับ เพราะผมไล่เมื่อวานก็ เจลมไม่ขึ้นตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ ขอลงไลฟ์สั้นๆแค่นี้แหละครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม